สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเป็นเพื่อนทุกท่านทุกคนนะครับผมเนาะที่นิยมสะสมพระเครื่องนะครับวันนี้นะผมก็จะพามาชมเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมปุญญกาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับพี่ๆเนาะเป็นรุ่นอะไรนะครับผมอ่ะมาดูกันดีกว่านะพี่ๆนะอ่าสำหรับวันนี้นะผมเนาะผมก็ได้ทำคลิปตัวอย่างนะ หลายรุ่นหลายอาจารย์นะผมเนาะอ่าทำเป็นเพื่อเป็นแนวทางให้พี่ๆสำหรับ ท่านที่อยากศึกษาสะสมเนาะไม่รู้ว่าจะเช่ารุ่นไหนรายการไหนดีนะผมเนาะอ่ะวันนี้เอารุ่นนี้มาให้ชมเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมเนาะ ชื่อรุ่นนะครับรุ่นนี้เนาะ เจริญทรัพย์นะครับผมเนาะพูนทวีนะครับผมเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสิบสองนักษัตรนะครับเนาะเป็นพระประจำปีเกิดนะผมแต่ละเจจิแต่ละอาจารย์เนาะผู้สร้างเขาได้ไล่สร้าง แต่ละรุ่นแต่ละเจจินะครับผมเนาะนี่ครับ อันนี้ก็เป็นของหลวงพ่อพัฒน์นะผมเนาะประจำปีเกิดเนาะเป็นปีวัวเนาะเจจิดังๆแต่ละปีว่าเกิดปีไหน เนี่ยครับผมปีนึงออกแค่รุ่นหนึ่งนะครับผมเนาะออกแค่เจจิหนึ่งเท่านั้นนะผมเนาะสำหรับหลวงพ่อพัฒน์ก็เป็นรุ่นแรกนะผมเนาะเป็นรุ่นที่น่าเก็บมากนะผมเนาะกว่าจะวนรอบมาถึงปีวัวอีกก็จะเป็นรุ่นสองนะผมเนาะอ่าเป็นรุ่นสองนะผมเนาะ รุ่นแรกออกมาเพิ่งออกมานะผมเนาะน่าเก็บน่าสมมากเลยครับผมเนาะสำหรับรุ่นนี้นะผมเนาะ นี่นะครับผม รุ่นแรกของหลวงพ่อพัดสวยงามมากครับผมก็จะพามาชมนะผมเนาะเป็นงานซาตินนะครับผมเนาะจะให้พี่ๆได้ชมกันนะผมเนาะอ่า มาดูรูปแบบเหรียญเนาะเหรียญนี้จะเป็น เอ่อชุดจองนะพี่ๆเนาะชุดจองจะเป็นกล่องสีแดงเนี่ยพี่ อ่าสำหรับชุดจองแยกเนาะจะเป็นกล่องสีแดงแบบนี้เนาะ แต่ถ้าเป็นชุดลุ้นนะครับจะเป็นกล่องสีดำนะผมเนาะอ่าอันนี้เป็นชุดรายการจองเนาะสำหรับกล่องสีแดง จะเป็นกล่องสีแดงกับสีดำเนาะต้องทำความเข้าใจนะผมเนาะกล่องสีดำเป็นชุด รุ้นนะครับพี่ๆกล่องสีแดงเป็นชุดจองเนาะแล้วพวกรายการเนื้อเงินหรืออะไรก็จะเป็นกล่องแยกเป็นกำมะหยี่เนาะอ่ะเรามาดูความสวยงามดูเนาะอ่ะ นี่เลยนะพี่ๆโอ้โห เป็นรุ่นที่น่าเก็บน่าสะสมอีกหนึ่งรุ่นนะครับของหลวงพ่อพัฒน์นะผมเนาะโอ้โหกว่าจะวนมาสร้างอีกรุ่นสองเนี่ยผมว่าก็ นานนะครับพี่ๆเนาะเก็บได้เก็บสำหรับรุ่นนี้เนาะรูปแบบเหรียญนี่คือ คล้ายก้าวแชะมากนะรุ่นนี้นะครับผมความสวยงามโอ้โหดูเลยครับผมอัปปาก้าซาตินลงยาเต็มๆฉ่ำๆอย่างนี้นะผมเนาะนี่นะผม รูปแบบเหรียญนะผมเนาะนี่ ก็จะเป็นสิบสองนักษัตรนะผมเนาะ แต่ละปีนะผมเนาะนี่ เวียนมาเรื่อยๆเนาะเจจิ ดังๆเนาะผู้สร้างก็จะไล่สร้างไปว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับผมเนาะแต่ละปีนะครับผมเนาะ เรามาดูเนื้อต่อไปเลยพี่ๆนะอ่าเป็นอัปปาก้าซาตินนะผม อ่า มาดูเหรียญที่สองก็เป็นอัปปาก้าซาตินเหมือนเดิมนะผมคัดแต่งานซาตินมานะผมชอบส่วนตัวแล้วนะผมเนาะสำหรับผมนะนี่ โรงยาแบบนี้แล้วพี่ๆโอ้สวยมากนะผมเนาะนี่เหรียญนี้ โรงยาสวยๆนะพี่อ่ะโค้ดก็โอ้โหสิบหกนะโค้ดดักเดียวด้วยนะผมเนาะ เหรียญโอ้โหถือว่าชัดเจนปีเกิดเนาะเป็นวาระดีน่าเก็บนะครับผมเนาะ รุ่นนี้นะผมเนาะ ถ้าจะรอรุ่นสองนี่โอ้โหกว่าจะมาถึงรอบนะผมต้องรออีกนานนะกว่าจะมาถึง ปีหลวงพ่อพัดอีกรอบนะผมเก็บได้เก็บนะสำหรับรุ่นนี้นะผมเนาะอ่ะเรามาดู เหรียญที่สามนะพี่เนาะเป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนะผมนะผมก็คัดมาแต่ซาตินเด็ดๆให้พี่ๆดูนะผมเนาะเพราะผมชอบอยู่แล้วนะผมนะ นี่นะผมเหรียญนี้เป็นทองทิพย์ซาติน จีวรนะผมตามหากันให้ควักนะครับผมเนาะรุ่นนี้ รายการแบบนี้ลงยาจีวรแบบนี้นะครับพี่ๆเนาะโอ้สวยมากเลยนะผมเนาะ อ่าเรามาดูโค้ดผมชอบแบบไหนเก็บแบบนั้นนะผมเนาะผมมาทำคลิปเป็นแนวทางเป็นตัวอย่างเฉยๆเนาะ สี่หกเจ็ดโอ้โหถ้าเป็นห้าหกเจ็ดนี่บันเทิงแล้วครับผม <laughs> นี่นะผมมาทำคลิปตัวอย่างเพื่อเป็นแนวทางเนาะให้พี่ดูพิจารณานะผมเนาะ เหรียญสวยมากนะผมเหรียญจริงเนาะอยากให้พี่ได้ ดูนะผมเนาะเหรียญจริงนี่คือสวยมากนะ รุ่นนี้นะพี่ๆเนาะอ่าเรามาดูต่อไปนะพี่ๆเป็นทุบชุบทองโบราณนะพี่ชุบ ทองโบราณยาแดงขอบเงินนะครับเหรียญนี้ก็สวยอีกหนึ่งเหรียญนะพี่ๆนี่นะครับผมชุบทองโบราณยาแดงแบบนี้นะครับแล้วขอบน้ำเงินนะพี่ๆโอ้โหสุดๆนะครับ เหรียญจริงนี่สวยมากนะครับนี่นะครับ โค้ดเหรียญนี้ก็ สามเก้าศูนย์นะครับโอ้โหดูเลยครับ ชุบทองโบราณนี่หายากนะบอกเลยนะครับพี่ ในรังหนึ่งมีไม่กี่เหรียญนะครับสำหรับชุบทองโบราณนะครับกล้าพูดได้เลยนะผมเนาะนี่หายากนะผมเนาะ เล่นหากันก็แพงนะสำหรับชุบทองโบราณนะผมเนาะอ่า เรามาดูเป็นอัปปาก้าลงยาจีวรเฉยๆนะพี่ๆเนาะเป็นอัปปาก้าลงยาจีวรเฉยๆเนาะสำหรับ เหรียญนี้เนาะนี่ อัปปาก้าลงยาจีวรนะพี่ๆชอบ แบบไหนเก็บแบบนั้นเนาะส่วนตัวผมก็มาเก็บ อัปปาก้านะผมเป็นคนชอบอัปปาก้าอยู่แล้วเนาะอัปปาก้าซาตินนี่คือผมชอบมากเลยเนาะเนื้อนี้นะพี่เนาะอ่าชอบมากเลยนะครับผม นี่โค้ดก็สองห้าเจ็ดนะครับผมสำหรับเหรียญนี้นะครับ นี่นะครับส่วนตัวผมชอบอัปปาก้าแล้วนะพี่โอ้สวยมากเลยพี่ นี่นะครับมาดูรายการต่อไปดีกว่าพี่ อ่ะเป็นอัปปาก้าเหมือนเดิมพี่ อัปปาก้าลงยาพื้นเหลืองนะครับอ่าอัปปาก้าลงยาพื้นเหลือง นี่นะครับผม ชอบมากเลยนะผมนะสำหรับอัปปาก้านะผมเนาะ นี่นะผมอัปปาก้าลงยาพื้นเหลืองสวยๆแบบนี้นะพี่ๆนี่นะครับสวยมากนะพี่เหรียญจริงเนาะ พิมพ์เดียวกันกับเก้าแชะนะครับผมเนาะออกแบบเหรียญได้สวยงามเนาะ เป็นหลวงพ่อพัดอายุเก้าสิบเก้าปีนะผมเนาะเหรียญนี้ออกปีหกสี่นะครับเพิ่งออกไปนะผมเนาะ อ่าเป็นเหรียญรุ่นหลวงพ่อพัด อายุเก้าสิบเก้าปีนะผมนี่ โค้ดเหรียญนี้ก็โอ้โหเหรียญนี้โค้ดอะไรเอ่ย หนึ่งสองหกนะผมโอ้โหโค้ดก็สวยๆนะครับ นี่นะครับวาระดีนะผมน่าเก็บน่าใช้นะครับรุ่นนี้นะบอกไว้เลยนะผมเนาะ เป็นปีเกิดหลวงพ่อนะผมเนาะ หลวงพ่อพัดนะครับสำหรับรุ่นนี้เนาะ ผู้สร้างจะไปสร้างหลวงพ่ออะไรนะครับผมปีต่อไปต้องรอติดตามนะครับเกจิดังๆแต่ละท่านนะผมเนาะแต่ละอาจารย์นะผมเนาะ นี่นะครับไอ้นี่เป็นทองแดงนะพี่ทองแดงยาแดงก็สวยนะพี่ขนาดทองแดงยาแดงธรรมดานะพี่ ยังสวยขนาดนี้พี่ลงยาเต็มๆแบบนี้นะครับโอ้โหนี่นะครับ โค้ด หกห้านะผมสวยมากนะผมขนาดทองแดงเนาะ ทองแดงธรรมดาน้องก็ว่าสวยนะพี่รุ่นนี้เนาะ ถูกใจทุกรายการนะผมเนาะอ่าสำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามมีชีวิตอีกหนึ่ง รุ่นนะผมนะแล้วก็ สร้างนะผมกว่าจะวนมาถึงรุ่นสองนี้นานนับเก็บรุ่นแรกได้เก็บนะผมเนาะอ่ะ เหรียญนี้ก็เป็นทองแดงนะพี่อ่าทองแดงลงยาขาวแบบนี้นะครับกรอบแดงนะผมเนาะ นี่นะผมชอบเนื้อไหนเก็บเนื้อนั้นนะผมเนาะผมก็ชอบอัลปาก้าผมก็มาทำคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆได้ร่วมศึกษาสะสมไปด้วยกันนะผมเนาะ นี่นะครับ ชอบรายการแบบไหนเก็บแบบนั้นนะผมนี่เราจะวาง ความสวยงามแต่ละเนื้อให้พี่ดูเนาะอ่าว่า เหรียญไหนสวยงามแบบไหนนะอ่าเดี๋ยวเรียงอัลปาก้าให้ดูก่อนเนาะ นี่นะผมชอบมากแล้วพี่ๆสุดๆนะครับพี่ๆ อ่าใจผมอยากขึ้นคอทั้งหมดครับ <laughs> สวยมากนะครับโอ้โห สวยๆสุดๆเลยนะพี่ๆดูเนี่ย โอ้โหแบบนี้ครับพี่ๆดูเลยครับอยากขึ้นคอทุกเหรียญนะพี่ๆดูเนี่ย เหรียญมีชีวิตเปล่าหรอครับพี่ๆให้พี่ๆพิจารณานะผมเนาะอ่าผมไม่ แน่นอนผมจะมาบอกผมพูดเอาเนาะเหรียญสวยๆแบบนี้นะพี่ๆดูดิ วาระดีๆวาระแบบนี้นะผมหายากนะผมบอกไว้เลยนะผมเนาะ นี่มีโอกาสเก็บได้เก็บนะพี่ๆนี่นะครับสวยมากนะครับดูครับ เหรียญมีชีวิตนะพี่ๆโอ้โห แต่ละรายการคือสุดมากนะผมเนาะ ยอมใจผู้สร้างเหมือนกันเนาะนี่งานคุณภาพแบบนี้นะครับเก็บได้เก็บนะผมเนาะ อ่า ชอบมากอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งรายการนะครับพี่ๆ เก็บได้เก็บนะครับสำหรับรุ่นแบบนี้รายการแบบนี้นะครับ หายากนะพี่ๆ แล้วพิมพ์สวยๆอย่างแบบนี้นะผมวาระแบบนี้โอ้โห อีกหนึ่งรุ่นที่ผมมาทำคลิปนะผมที่น่าเก็บน่าสะสมนะครับผมเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมเนาะ ที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับผมเนาะสำหรับท่านที่ยังไม่ติดตามผมก็ฝากติดตามช่องด้วยนะผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับรวยๆเฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม